สำบายดีพี่น้องยามแลง4 โมงแลงครับพี่น้องครับ อู้พี่น้องมาหลังมาเรื่อยๆครับ สาดเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้สาดเต็มแล้วนะครับ ต้องกางร่มครับแดดร้อนมาก เกาะติดครับ โอ้ เกาะติดสถานการณ์ครับ โอ้ ไม่มองอยู่หรอกไม่แรง โอ้โหนะพี่น้อง แห้งยิ่งค่ำยิ่งร้อนครับแดด
แล้วเขามักเนาะ แล้วมาก็ต้องมาจองไว้
เบิ่งไปโหลดแม่แนวมักแนวมวน
แม่มัก
เนาะ
มึงถูกกับกูไหม เขียนแล้วเนี่ย ไปเก็บพื้นนะ
ไปปูข้างด้วยนั่นน่ะ ปูข้างนั้นปูข้างนั้น
อันนี้ถอยมาจากไหนกัน เราขึ้นไปพุ่น เนี่ยนี่เนี่ยแบ็คเมย์นะ
ยาวไปยังสี่เลยแม่
เอ๊ะมาอยู่ในสารน้ำปลาป่าเดี๋ยวนะ
โอ้ย
เออแม่นปูสั่นละถูกต้องแล้ว
มาป้ามา เดี๋ยวสิบอก
สะออนครับพี่น้องพุ่น ฮะ เนี่ยมันปักมาอยู่ มันปักอยู่ในโฉนด เมฟิวเนี่ย ป้าศาสตร์
หาจองที่พี่น้องเอ้ย
มวนกรุ๊ปเลยมือแรง เขามาเบิ่งข้ามหมอดเนาะ
แม่นบ่
เออ ป้าด
เขียนไว้เขียนไว้เมียน้อยบอสโจเมียน้อยเมียแหลมก็ว่าไป
เนี่ย
อันนี้น้องอ๋อม
อืม
ประมาณใดนี่เวทีที่อยู่ พี่น้องเอ้ยคันบ่ อันเขียนชื่อผิดไว้โอกาสที่จะหายก็มี ผมก็เลยเขียนผิดไว้ก่อนไว้มาแรกนี่มาพ้อกันครับ
คือว่าปูผูนใหญ่ๆ ฮะ
พอดีปะเนี่ยพวกหนูน่ะ
พอดีใกล้เติบอยู่
แน่
ใกล้ไม่ไกลไกลเติบอยู่
อ่ะพอดีอยู่พอดีอยู่
มันว่า เอาละนี้เอาละ
ล้านารถนี่ละ พอดีไก่ร้ายมันเอาไปให้คนเต้น อืม
พอดีแหละ
อู้แดดเนาะแห่งคำแห่งแดดเนาะ ยิ่งค่ำยิ่งร้อนนะครับพี่น้อง อุ้ยห่อน ร้อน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 จริงๆนะจ๊ะ
เอาปูปลาร้านะปูปลา
โอ้ โอ้ยอยู่นี่ร่มคือเย็นดีแต่ว่า เนาะ อยู่นี่เย็นดีมากเลยอ่ะ
ผมนี่เย็นได้
อืม
อาจจะรุ่นใส่ในบัตรในโรงเรียน
น่าจะถนัด
เออจะหันละ
ไปหลุนไปบ่หอดมันมีลานขาดตันอยู่
เออจะของง่ายออกง่าย พอได้มันจะออกไปแล้วคะ
ไม่เอา
โอเค ไปลงทาน
อุ้ย รถคันใดติด
อะไรนะ เอาเงินมา
เออ
โอ้ยมึงสั่งปากเปล่ามึงก็ได้แค่แก้วเปล่าอะไรอีสานเอาเงินมา โอ้ยไม่มีเงินออกให้ใครก่อนหรอกกูบอก
ไปอาบน้ำใส่นี่ เนาะมันมีห้องน้ำบ่โรงเรียน มันมีก๊อกอยู่นี่
ตัวกูดีๆดอกไปนั่งนี้ก็ว่า
นี่ก๊อกข้างรถเห็นไหม
เออก็จะไปนี่แหละ
ไปเข้าหายลงป่า
แต่ว่ารถบัสจอดไกลแท้
หน้ามึงเป็นตาจับป่าเก่ง
นี่ไหม นี่ไหมนี่ไหมผักบุ้งไหมเก็บไหมลวกก็สิแซ่บ
16อยู่ไส16เฮาอยู่ไส
สิจับคือกัน
ผู้ใดว่า
แม่น
18พุ่นพุดจับน่ะ บ้านเมืองเฟียบ้านคาน่ะ18 16น่ะอยู่อำเภอเพ็ญบ่ เออ ตลาดนัดคลองถมอำเภอเพ็ญ16น่ะ17น่ะอยู่หนองคาย ค่ายบกหวานหนองคาย
เดี๋ยว มันนี้อยู่กุดจับมันบ่มื้ออื่นมื้อถ้าไปโกสุมโกสุมก็มา
อืม
อำเภอเพ็ญ
อืม
อำเภอเพ็ญแล้วก็
หนองคาย
หนองคายหนองคายแล้วก็กุดจับอีก
แม่น
แล้วก็ภูหลวง
ผู้หลวงบ่ได้ไปนำเด้อผู้หลวง กลับบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ไปใส่มันมาหรอบ่พี่ ไปโฆษณานำเขาอีก ไปอยากกินจะกินตำบักหุ่ง
ดีครับ
โอ้สับ